สวัสดี เอฟ ซี ทิพย์นาคาทุกคนเลยนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้นะคะแอดมินมีแนวทางของปู่เพชรเงินนาคราชและก็ย่าโกมินนะคะ ของอาจารย์เซียนขานะคะ มาฝาก เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์เซียนขาเนาะติดธุระนะคะ แล้วก็ภารกิจนะคะ แล้วก็อาจารย์บอกว่าให้ แอดนะคะ มาพูด เองเลยเนาะเพราะว่าอาจารย์เอาไว้งวดหน้านะคะงวดนี้อาจารย์ติดธุระจริงๆนะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะ แอดก็จะเอาแนวทางของปู่เพชรเงินมาฝากนะคะ ทุกคนเลยเนาะอาจารย์ก็ได้ทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ตัวเลขก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีไม่เยอะนะคะเนาะตัวเลขของปู่เพชรเงินนะคะ เอฟ ซี ก็จะรู้กันอยู่แล้วนะคะเนาะหรือว่าอาจจะมีใครที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่นะคะ แนวทางของปู่เพชรเงินนาคราชของอาจารย์เซียนขานะคะ อย่าลืมว่า เลขหกกับเลขเก้าเป็นตัวเดียวกันนะคะ เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเนาะก็ แทนกันได้นะคะงวดที่แล้วใครที่โชคดีแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังนะคะ ไม่ต้องเสียใจนะคะ เรามาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะ บุญวาสนาของคนเราไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นนะคะ สะสมบุญกันเยอะๆนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ตัวเลขมีน้อยชุดมากเลยนะคะเนาะงวดที่แล้วนะคะ ก็ โชคดีกันเยอะเลยนะคะเนาะแอดก็ ดีใจกับ เอฟ ซี ที่โชคดีด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะแอดก็ เสียง แหบๆเนาะเสียง ไม่แอดว่าเสียงแอดไม่ปกตินะคะเนาะแต่ก็ถึงยังไงแอดก็ยังคิดถึง เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามทิพย์นาคานะคะ แอดก็อยากจะขอขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่ติดตามทิพย์นาคา แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทิพย์นาคามาตลอดนะคะแอดจะหาตัวเลขดีๆเด็ดๆมาให้นะคะเนาะ เลข ของปู่เพชรเงินนะคะ ธูปนะคะก็คือแปดหกศูนย์อย่าลืมแปด เก้าศูนย์ด้วยนะคะเนาะเก้าศูนย์ศูนย์เก้า แปดหกหกแปด ศูนย์แปดแปดศูนย์นะคะเนาะ แอดก็แยกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆแล้วนะคะของ อาจารย์เซียนขาของปู่เพชรเงินที่ให้มานะคะ ก็ตัวเลขนี้ไม่เยอะนะคะ ก็จะมีหก อ่าตัวเลขของ หก ศูนย์สี่สี่ แล้วก็ที่ปู่เขียนให้นะคะหกศูนย์สี่สี่นะคะแล้วก็ เจ็ดห้านะคะส่วนทูปก็คือแปดหกศูนย์นะคะ ที่ปู่เขียนให้นะคะ ก็จะมีแค่ ชุดเดียวเองนะคะปู่เขียนให้ก็จะมีหกศูนย์สี่สี่แล้วก็ สองตัวที่ปู่เขียนให้ก็คือเจ็ดห้าไม่รู้จะบนหรือล่างนะคะก็สามารถตัดได้นะคะเนาะแอดก็แยกให้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่นี่คือแอดก็ให้ดูก่อนนะคะว่าที่อาจารย์ให้มาก็มีเท่านี้นะคะมีหกศูนย์สี่สี่แล้วก็เจ็ดห้านะคะที่ปู่เขียนให้เนาะส่วนทูปก็คือแปดหกศูนย์นะคะท่านผู้ชมมีไม่เยอะนะคะตัวเลขของปู่เพชรเงิน ปกปู่อ่า ของปู่เขียนให้เนี่ยค่ะจะมีไม่เยอะนะคะ เพราะว่าตัวเลขจะน้อยชุดมากเนาะแล้วก็ความฝันของอาจารย์นะคะตอนอาจารย์บอกว่าฝันต่องวดก็คือหนึ่งสี่หกนะคะแล้วก็ ตัวเลขที่อาจารย์ฝันนะคะแปดหกก็จะมาตรงกับทูปก็คือแปดหกศูนย์นะคะท่านผู้ชมเนาะก็ลองใช้วิจก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมดูนะคะแอดแยกให้เรียบร้อยแล้วนะคะปู่เขียนให้หกศูนย์สี่สี่เจ็ดห้านะคะแอดก็เลยแปลงให้เป็นเก้าศูนย์สี่สี่นะคะแล้วก็หนึ่งห้าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเป็นตัวเดียวกันนะคะ ส่วนหกศูนย์สี่สี่นะคะแอดก็แปลงให้เป็น หกศูนย์สี่ ศูนย์สี่สี่แล้วก็แปดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์สี่ หกสี่สี่ เก้าสี่สี่นะคะแล้วก็ทูปก็คือแปดหกศูนย์นะคะแอดก็เลยมาแยกให้นะคะก็เป็นหกศูนย์ เก้าศูนย์ สี่สี่ สี่หก สี่เก้า สี่ศูนย์แล้วก็แปดหก แปดเก้า ศูนย์แปด ศูนย์สาม หนึ่งเก้า เก้าเก้า หกหกไหมคะเนาะก็มีไม่เยอะนะคะของอาจารย์ของปู่ให้มาก็จะมีหกศูนย์สี่สี่เจ็ดห้าแค่นั้นเองแล้วก็ทูปแปดหกศูนย์แล้วก็ความฝันของอาจารย์ก็คือหนึ่งสี่หกแล้วก็ แปดหกแค่นั้นเองนะคะฝันตั้งแต่ต่องวดเนาะ เห็นไหมคะว่าตัวเลขก็มีไม่เยอะนะคะจริงๆแล้วของปู่ก็มีแค่นั้นนะคะที่เห็นหลายๆตัวคือแอดแยกให้ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ลุ้นได้เลยแอดขออวยพรให้ เอฟ ซี ของทิพย์นาคาทุกคนเลยนะคะมีโชคในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ที่จะลืมไม่ได้เลยคือแอดต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์เซียนขามากๆเลยนะคะที่แบ่งปันแนวทางนะคะให้แอดเป็นสะพานบุญมาให้ เอฟ ซี ของทิพย์นาคาทุกคนมีโชคมีลาภนะคะในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะกราบขอบพระคุณอาจารย์เซียนขามากๆเลยนะคะแล้วก็ ปู่เพชรเงินนาคราชและก็ย่าโกมินนะคะที่เมตตานะคะให้แนวทาง เอฟ ซี ของทิพย์นาคานะคะขอให้ เอฟ ซี ของทิพย์นาคาโชคดี ในงวดวันที่หนึ่งนี้นะคะแล้วก็ให้ถูกรางวัลใหญ่ๆขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ